สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าแต่งตัวน่าสนใจมากเลยอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ
อืมเดี๋ยวไงถ่ายรูปเสร็จแล้วผมขอทราบรายละเอียด ซื้อที่ไหนอะไรอย่างไรด้วยนะครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนยืนอยู่แถวๆนี้แหละเนาะโอ้ยใบตก
ได้ค่ะ
แสงตกใส่หน้าพอดีเลย ถอยหลังไปนิดนึงครับผม หลบแดดอ่าโอเคสวยอันนึงนะ ได้จ้าสามสี่ ขอบคุณครับอ่าเราเสื้อซื้อที่ไหนอะครับผมสวยดี
พอดีอันนี้เป็นงานของที่ร้านเองเลยค่ะ
อ้าววันนี้ผมมาเจอเจ้าของเองปะเนี่ย
ใช่
<laughs> อ๋อ
<laughs> จริงๆเป็นดีไซเนอร์มากกว่าค่ะ เป็นคนออกแบบเองค่ะ
โอ้
นี่ก็จะเป็นร้านอยู่ฝากร้านได้ไหมเอ่ย
ได้ได้เลยครับได้เลย
ร้านอยู่ที่จตุจักรโครงการสามนะคะ ซอยสี่สิบสองทับสองค่ะ มีสามร้าน อยู่ที่ห้อง ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์สี่หนึ่ง และ ศูนย์สี่สี่ ค่ะ ก็ทั้งชุดก็เป็นของที่ร้านหมดเลยค่ะ
โอ้สวยมากครับผมได้ครับขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ